สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MyEventDiary หนึ่งหกแปด วันนี้เรามีข่าวสั่นสะเทือนวงการดนตรีระดับโลก ที่แฟนๆ อี ดี เอ็ม ต้องหยุดหายใจ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ช่วงเย็นตามเวลาท้องถิ่นเบลเยียม เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ main stage เวทีหลักของเทศกาลดนตรีระดับโลก Tomorrowland ประเทศเบลเยียม เพลิงลุกไหม้กินพื้นที่เวทีหลักเสียหาย ก่อนวันเปิดงานเพียงแค่ สอง วันเท่านั้น ด้านป๋าเต็ดยุทธนา โพสต์ให้กำลังใจทีมงาน Tomorrowland โดยบอกว่า ท้าทายความสามารถในการแก้ปัญหาของผู้จัดงาน Tomorrowland มาก ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ สำหรับ Tomorrowland เป็นเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี ดี เอ็ม ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จัดขึ้นเป็นประจำที่เบลเยียม ดึงดูดแฟนเพลงจากกว่า สองร้อย ประเทศ และศิลปินระดับโลกมากมาย ตั๋วขายหมดภายในไม่กี่นาที แทบทุกปี โดยปีนี้มีกำหนดจัดขึ้น สอง สัปดาห์ สัปดาห์แรก สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม สัปดาห์ที่ สอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ล่าสุดยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากผู้จัดงานว่าจะเลื่อนหรือยกเลิกหรือไม่ แต่ขณะนี้สายตาทั้งโลกจับจ้องไปที่เบลเยียม เพื่อรอดูว่าพรุ่งนี้ของโลกดนตรีจะเดินต่ออย่างไร ขณะที่สาเหตุเพลิงไหม้ยังไม่ระบุแน่ชัด ทีมสืบสวนอยู่ระหว่างดำเนินการ ถ้าคุณเป็นแฟน Tomorrowland หรือกำลังมีตั๋วในมือ คอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า